รถตู้ลึกลับ เรื่องราวลึกลับที่เกิดขึ้นกับคุณคิม พนักงานบริษัท ที่ได้ขึ้นรถตู้โดยสารคันหนึ่งในยามค่ำคืน และได้เจอกับความน่ากลัว
สวัสดีครับ ผมชื่อคิม เป็นพนักงานบริษัทมีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ผมเดินทางไปกลับที่ทำงานด้วยรถไฟฟ้าเป็นประจำ แต่ในบางเดือนผมก็มีวันที่ต้องทำงานจนดึกบ้าง แต่ทุกครั้งก็จะกลับทันรถไฟฟ้าเที่ยวสุดท้ายพอดี มีอยู่วันหนึ่งในช่วงสิ้นปีผมมีงานเข้ามาเยอะมาก ผมทำไปจนลืมดูเวลาพอทำงานเสร็จ หันมาดูเวลาอีกทีก็เกือบตี 2แล้ว ผมกับพี่ๆในทีมก็เก็บของกลับบ้าน ผมติดรถรุ่นพี่ท่านหนึ่งมา แกขับมาส่งตรงป้ายรถเมล์ซึ่งมันก็ใช้เวลาเดินทางอีกไม่ไกลก็จะถึงบ้านผมแล้ว ตรงนั้นมีแสงไฟสว่าง ผมรอเรียกแท็กซี่อยู่ที่ป้ายรถเมล์นี้ คิดว่าคงรอไม่นานเลยไม่ได้ใช้แอปเรียกรถ ระหว่างยืนรอพักใหญ่ๆ ผมเห็นรถตู้โดยสารติดป้ายว่าปลายทางคือที่แห่งหนึ่งที่ผ่านบ้านของผม เข้ามาจอดที่ป้ายรถเมล์ที่ผมยืนรอรถอยู่ ซึ่งแถวนั้นมีรถตู้สายนี้ผ่านก็จริง แต่ดึกขนาดนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีแล้วนะ ด้วยความเหนื่อยล้าและไม่อยากรอแท็กซี่แล้ว ผมเลยตัดสินใจว่าจะขึ้นรถตู้คันนั้น ผมเปิดประตูกำลังจะก้าวขึ้นรถ ผมเห็นมีผู้โดยสารเต็มคัน แต่ที่นั่งริมประตูแถวหลังคนขับว่างพอดี ผมไม่คิดอะไรมากรีบก้าวขึ้นรถและปิดประตู ระหว่างทางผมรู้สึกว่าแอร์ในรถเย็นมาก และผู้โดยสารในรถก็ดูทุกคนนิ่งมาก นิ่งจนรู้สึกแปลกแต่ด้วยความเหนื่อยล้าผมเลยเผลอหลับไป มีบางช่วงผมก็ตื่นขึ้นมาแต่บรรยากาศในรถผู้โดยสารทุกคนรวมถึงคนขับก็ยังคงดูนิ่งๆเหมือนเดิม และผมก็หลับตาลงอีกครั้ง เวลาผ่านไปพักใหญ่ รถจอด และผมก็ลืมตาขึ้นมา คิดว่าคงถึงแล้ว แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ผมมองไปรอบรถไม่มีผู้โดยสาร ไม่มีคนขับ รอบๆมีเพียงความมืดและมีซากรถคันอื่นๆเต็มไปหมด ไม่ผิดแน่ นี่คือสุสานรถ ผมรีบเปิดประตูกระโดดออกจากรถตู้ทันที ผมรวบรวมสติเปิดไฟฉายในโทรศัพท์มือถือ และมองไปรอบๆ ผมมองเห็นอาคารหลังหนึ่งเปิดไฟอยู่ ผมวิ่งสุดชีวิตเพื่อจะให้พ้นไปจากที่นี่ ผมวิ่งจนมาถึงอาคารหลังนั้น โชคดีที่นี่คือสถานีตำรวจ ผมวิ่งหน้าตาตื่นเข้าไปพบพี่ร้อยเวรท่านหนึ่ง น้องเป็นอะไร นั่งกอดใจเย็นๆ มีอะไรค่อยๆเล่าให้ที่ฟัง ที่ร้อยเวรถาม ผมจึงได้เล่าเหตุการณ์ที่ผมเจอให้พี่ร้อยเวรท่านนั้นฟัง เมื่อฟังจบพี่ร้อยเวรก็เล่าให้ฟังว่า หลายปีมาแล้วมีรถตู้สายหนึ่งประสบอุบัติเหตุผู้โดยสารและคนขับเสียชีวิตทั้งหมด ซากรถตู้เขาก็ลากมาทิ้งไว้ที่สุสานรถข้างๆสอนอนี่แหละ ที่น้องเจอก็คงเป็นช่วงที่ดวงตกละมั้ง เมื่อก่อนก็มีคนเคยเจอแบบน้องนะ แต่ก็หายไปนานแล้ว พี่นึกว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วซะอีก ผมนั่งพักและคุยกับพี่ร้อยเวรจนถึงเกือบตี 5 แกใจดีอาสาขับรถไปส่งผมที่บ้าน ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลนัก เช้าวันรุ่งขึ้น ผมได้ไปทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณที่ผมเจอมาเมื่อคืน หลังจากเหตุการณ์นั้น ถ้าผมต้องกลับบ้านดึก ผมจะใช้แอปเรียกแท็กซี่จากที่ออฟฟิศกลับบ้านเลยครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเจอผีแท็กซี่อีกหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าตอนนี้ผมยังไม่เจอเรื่องแปลกๆอีกก็แล้วกัน
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องของคุณคิม ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ